เคยไหมได้รับมอบหมายงานใหญ่ๆ เช่น งานเปิดบ้านวิชาการ งานกีฬาสี แล้วทุกคนก็มองหน้ากันว่า จะเริ่มทำจากตรงไหนก่อนดี วันนี้ครับ เรามีเคล็ดลับจากทฤษฎี POCC แนวคิดบริหารจัดการที่สามารถบริหารจัดการงานทุกอย่างได้อย่างลงตัว จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ
Career Aspiration E P ten.
แนวคิดทฤษฎี POCCC มีที่มาจากองรีฟาโย วิศวกรเหมืองแร่หรือนักวิชาการชาวฝรั่งเศส เขาเสนอแนวคิดนี้นะครับในหนังสือ General and Industrial Management ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เน้นว่าการบริหารเป็นกระบวนการที่มีระบบและสามารถเรียนรู้ได้ โดยแบ่งหน้าที่หลักของผู้บริหารออกเป็น ห้า ด้านตามตัวย่อดังนี้นะครับ P ย่อมาจาก planning การวางแผน O organizing การจัดองค์กร C commanding การสั่งการ C ตัวต่อมา coordinating การประสานงาน และ C ตัวสุดท้ายคือ controlling การควบคุม ซึ่งแนวคิดนี้นะครับได้โด่งดังนะครับ แล้วกลายเป็นพื้นฐานของการจัดการทั้งในองค์กรธุรกิจ และก็การศึกษาจนถึงปัจจุบัน เรามาเริ่มดูทีละตัวกันเลยครับ ตัว P ตัวที่หนึ่งครับ planning การวางแผน นี่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง การวางแผนหมายถึงการกำหนดเป้าหมาย และหาวิธีที่ดีที่สุดเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้นได้ สมมตินะครับว่าเราเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านกาแฟ คุณอาจจะวางแผนเปิดสาขาใหม่ในอีก หก เดือนข้างหน้า โดยวิธีการวางแผนของเราคืออาจจะเริ่มจากการหาทำเล การกำหนดงบประมาณ แล้วก็การวางแผนการตลาดไว้ล่วงหน้า ต่อมาครับ O organizing การจัดองค์กร การจัดองค์กรก็คือการจัดระเบียบทรัพยากรต่างๆ ทั้งเงิน วัสดุ คน ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับแผนที่เราวางไว้ในขั้นแรก หลังจากกรณีเคสเมื่อกี้คือการจัดการร้านกาแฟใช่ไหมครับ หลังจากเราวางแผนเปิดร้านใหม่แล้ว คุณก็ต้องจัดโครงสร้างทีม เช่น หาผู้จัดการร้าน พนักงานบาริสต้า และทีม supply พร้อมจัดระบบในการทำงานให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เข้ามาสู่ตัวที่สามครับ ตัว C commanding หรือการสั่งการ เป็นหน้าที่ของผู้บริหารในการสั่งการ ให้คำแนะนำหรือกระตุ้นให้ทีมทำงานตามเป้าหมาย อย่างเคสเมื่อกี้คือในช่วงที่เราเปิดร้านใหม่ ผู้จัดการอาจจะต้องลงพื้นที่ก่อน สั่งการ และแนะนำพนักงานใหม่ให้เข้าใจระบบการบริหารจัดการ วัฒนธรรมองค์กร รวมถึงมาตรฐานรสชาติกาแฟของร้านนะครับ C ตัวต่อมานะครับ coordinating การประสานงาน การประสานงานคือการทำให้หน่วยงานต่างๆในองค์กรทำงานอย่างเป็นระบบและสัมพันธ์กัน อย่างทีมบาริสต้าต้องประสานงานกับทีมสต็อกสินค้าให้วัตถุดิบไม่ขาด และประสานงานกับฝ่ายการตลาดเรื่องโปรโมชั่น ถ้าทำงานไม่ประสานกันอาจจะมีลูกค้าสั่งเมนูโปรโมชั่นที่มันมีวัตถุดิบเนี่ยหมดไปแล้วก็ได้นะครับ และก็ C ตัวสุดท้ายนะครับ controlling การควบคุม เป็นการตรวจสอบติดตามและประเมินว่าการทำงานเป็นไปตามแผนหรือไม่ พร้อมที่จะแก้ไขเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น อย่างเช่นผู้จัดการร้านก็ควรตรวจสอบยอดขายรายวัน เปรียบเทียบกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรก และก็ตรวจสอบคุณภาพการบริการ หากพบปัญหา เช่นยอดขายตก หรือรีวิวไม่ดี ก็ต้องหาสาเหตุแล้วก็ช่วยกันแก้ไขทันทีครับ สรุปสั้นๆนะครับสำหรับหลักทฤษฎีแนวคิดของ POCC นะครับคือหัวใจของการบริหารงานที่ดี ซึ่งสามารถใช้ในได้ทั้งองค์กรและก็การศึกษานะครับ P ตัวแรกคือการวางแผน O จัดองค์กร C ตัวแรกคือสั่งการ C ตัวที่สองคือประสานงาน แล้วก็ C ตัวสุดท้ายคือควบคุมนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนได้ลองมาพัฒนานะครับ ผ่านทักษะการบริหารในแนวคิดนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นหัวหน้าทีมหรือเจ้าของธุรกิจ ทฤษฎีนี้ก็คือพื้นฐานที่ควรจะเข้าใจและลองไปปรับใช้กันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็หวังว่าแนวคิดทฤษฎี พี โอ ซี ซี จะเป็นประโยชน์ต่อการบริหารจัดงานงานของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่เราจะสามารถรับมือมันได้ แล้วก็ทำออกมาได้สำเร็จได้ทุกงานนะครับก็ไม่ว่าเราจะเป็นหัวหน้าทีมหรือเจ้าของธุรกิจในอนาคตทฤษฎีนี้ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับไว้เจอกันใหม่กับ Career Aspiration อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Career Aspiration Podcast.